มาแล้วครับวันนี้เมนูวันหยุดของเรานะครับผมนี่ น้ำพริกเขาเรียกว่าอะไรน้ำพริกกะทิป่ากะทิปลานะครับผมนี่ น้ำพริกนะครับ เขาเรียกอะไรน้ำกะทิน้ำยาปลานะครับผมพริกแกงใต้นะครับผม อร่อยมากครับทุกคน น้ำยาแกงใต้ครับ อืม อืม กินกับสตอครับทุกคน อืม อืม อร่อยมากทุกคนนัวมากครับ พริกแกงใต้หอมมากทุกคน อืม หอมจริงครับผม อร่อย มีความเผ็ด อืม กินกับสตอเข้าครับ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ